สวัสดีเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่ง ภายใต้ชื่อคลิป มือใหม่กับ airbrush นะครับ คลิปแรกนี้ผมจะแนะนำเกี่ยวกับปั๊มลมก่อนนะครับ ปั๊มลมที่เราจะใช้กับ airbrush ก็มีหลากหลายลักษณะนะครับ มีตั้งแต่ที่เราเห็นเคยเห็นตามอู่ซ่อมรถนะครับหรือว่าศูนย์บริการรถยนต์ต่างๆนะครับที่เป็นเหมือนสายพานใหญ่ๆอย่างนั้นอ่ะ ก็สามารถเอามาใช้ได้ เอาง่ายๆก็คือ ให้มันมีแหล่งกำเนิดลมเพื่อจะไปต่อกับ ตัว airbrush ของเราเท่านั้นเองนะครับเนี่ย นะครับ เราสามารถใช้แบบไหนก็ได้ให้ มีแหล่งกำเนิดลมแล้วเอามาต่อพ่วงกับเจ้าปากกาพ่นสีของเราเท่านั้นเองนะครับ ในที่นี้เราก็เลือกให้เหมาะสมตาม ที่เราใช้งานพร้อมกับ ต้องคอยดูเกี่ยวกับเสียงของเขาด้วยนะครับมันจะมีเกี่ยวกับความดังของของตัวปั๊มด้วยนะครับ โอเคในวันนี้ที่ผม มาถ่ายแนะนำเพื่อนๆอยู่จะเป็นตัวล่าสุดที่ผมได้ซื้อมาใช้สำหรับมา airbrush ของผมนะครับ ตัวนี้ถังบรรจุลมจะจุลมได้อยู่ที่เก้าลิตรนะครับ ทีนี้ เนื่องจากว่ามือใหม่จริงๆแบบว่าเริ่มจากศูนย์เลยเนี่ย ซื้อไม่ถูกด้วยซ้ำว่าอุปกรณ์ต่างๆมันต้องมีอะไรบ้างซื้อมาแล้วก็ยังต่อไม่ถูกด้วยซ้ำนะครับอันนี้เอาตัวเอง สมัยตอนที่ฝึกอยากจะเอามาฝึก airbrush ใหม่ๆนะครับซื้อไม่ถูกเลยซื้อมาก็ใช้ไม่เป็นนะครับวันนั้น เชื่อว่าหลายๆท่านที่ฝึกใหม่ๆเริ่มเอามาใช้ใหม่ๆก็ กล้าๆกลัวๆอยู่เหมือนกันว่าอะไรคืออะไรนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะผมจะถ่ายคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้มีความมั่นใจในการใช้งานพวกปั๊มลมพวกตัว airbrush ต่างๆนะครับ อ่ะโอเคครับมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย จากที่เราเห็นผ่านในวิดีโอคร่าวๆตรงนี้นะครับ มันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือตัวมอเตอร์ แล้วทำหน้าที่ปั๊มลมส่งมาที่ถังเก็บลม นะครับถึงจะไปส่วนที่สามนะครับส่วนที่สามก็จะเป็นเกี่ยวกับ ข้อต่อที่ต่อลมออกมานะครับก่อนจะมีลมอะไรต่างๆก็จะมีการดักไอน้ำก่อน เดี๋ยวตรงนั้นเราจะไปอธิบายอีกทีหนึ่ง มาครับเดี๋ยวมาดูกัน ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับเป็นสีบอลๆมีแถบดำอยู่เนี่ย เหมือนทรงกระบอกยาวๆนี่นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับเพื่อนๆแล้วข้างบนเหมือนจะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมเนี่ยสองอันเนี่ยอยู่ในนี้ จะมีกระบอกสูบนะครับเวลามอเตอร์หมุนปุ๊บมันจะ มีก้านสูบไปสูบกระบอกสูบนะครับทั้งสองอัน เสร็จแล้วจะส่งลมมา เห็นสายสีเงินเงินนี้ไหมครับ มันส่งลมมานี่ปุ๊บ แล้วก็เข้ามาเก็บไว้ที่ถัง นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า ลมในถังมีเท่าไหร่ ให้เราดูผ่านตรงนี้นะครับ ที่วัดลมตรงนี้นะครับ ที่วัดลมมันจะมีวิธีดูอยู่ เขาจะมีตัวหนังสือไว้นะครับ มีสีฟ้ากับสีแดงๆนะครับ เราก็ดูเนี่ยว่าสีฟ้ามันเขียนว่า พี เอส ไอ หรือเขียนว่าบาร์นะครับ ซึ่งตัวนี้ของผมเขียนว่าบาร์นะครับ พี เอส ไอ จะเป็นตัวหนังสือสีแดง แล้วเราก็จะดูว่า สีแดง มันอยู่ในวงแบบเนี้ย วงเหมือนเรือนไม้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะลองลองโฟกัสดู โอเคมัน อ่า สีแดงจะเป็นตัวเลขที่อยู่ด้านนอก นั่นคือบาร์ไอ้นั่นคือ พี เอส ไอ นะครับ ขออภัย ส่วนบาร์จะอยู่ด้านใน ซึ่งเป็นตัวหนังสือสีฟ้านะครับ เนี่ยเราสังเกตผ่านตัวอักษร ก็จะมีสีกำกับไว้นะครับ อ่า ทีนี้เครื่องตัวเนี้ยรุ่นนี้นะครับ พอมันปั๊มไปปุ๊บ เข็มไมล์เนี่ยก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น จนมาถึงใกล้ๆแปดบาร์มันก็จะตัด นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ ความที่เราเป็นมือใหม่ เราก็จะมีความรู้สึกว่ากลัว กลัวมันจะถังมันจะระเบิดนะครับ ผมก็เคยเป็นตอนใช้แรกๆ ไม่ใช่ใช้ตัวนี้นะครับ ผมใช้มาหลายรุ่นแล้ว ทีนี้เราเราหายกังวลได้เลยครับ มันจะมีตัวตัดลม อยู่อีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เวลามีลมที่เข้าไปอยู่ในถังเกิน จำนวนที่ทางโรงงานเขาตั้งค่าไว้ หรือว่ามันจะเกิดอันตรายทำให้ถังระเบิดอะไรต่างๆเนี่ย ตัวนี้มันจะดันออก เนี่ยเราสามารถดึงได้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะมีเป็นห่วงไว้ดึงเหมือนสลักระเบิดอย่างเงี้ยนะครับ ตรงจุกแดงๆเนี่ยครับ มันจะดันออกทำให้ลมที่อยู่ในถังที่ว่ามันเกินปริมาณแล้วมันจะเกิดความเสี่ยงแล้วมันจะดันออก ซึ่งที่ผมใช้มาก็ไม่เคยถึงขั้นต้องมาให้ตัวนี้ดันออก เพราะเราพ่น airbrush อยู่แค่ สองบาร์อย่างมากก็สามบาร์เนี่ยแรงลมก็เหลือกินเหลือใช้แล้วครับ ทีนี้ หลังจากเราใช้ไปสมมุติว่าวันนี้เราพ่น พรุ่งนี้เราพ่นอีกสักทีหนึ่งพ่นสีเนี่ยนะครับ เวลามัน สร้างลมเข้ามาเก็บในถังเนี่ยนะครับ มันจะมีความชื้นในอากาศ ก่อนลมจะเข้าถังมันไม่มีตัวดักไอน้ำหรือตัวดักความชื้นนะครับ ตัวดักน้ำนั่นเองมันไม่มี เพราะงั้น ถังเนี่ยเขาจะมีทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเล็กแบบใหญ่ เขาจะมีที่ปล่อยลมเอ้ยไม่ใช่ปล่อยลมนะครับ ขออภัย ปล่อยน้ำในถัง เห็นไหมครับ มันจะเป็น ทองเหลืองอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเป็นเกลียวหมุนได้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ไปสัก เอ่อวันสองวัน เราก็ ถอดปลั๊กไฟออกปิดการทำงานต่างๆ และให้ ไม่มีลมอยู่ในถังมากนะครับ มีนิดๆ ก็มาคลายเกลียวตรงนี้ออก แล้วลม กับน้ำที่อยู่ในถังมันก็จะดันกันออกมา น้ำที่อยู่ในถังนี่ก็จะออกมานะครับ ก็พยายาม ยกไปปล่อยนอกบ้านเนาะหรือไม่ก็หาภาชนะมารองนะครับมันจะเป็นน้ำ น้ำเหล็กน้ำสนิมอะไรต่างๆที่อยู่ข้างในอ่ะ มันจะออกมานะครับน้ำมาจากไหนน้ำมาจากความชื้นในอากาศนะครับ เวลามันปั๊มลมก็จะมีความชื้นไปเก็บ นะครับอ่ะ นี่คือเกี่ยวกับตัวถังทีนี้มาดูกระบวนการการต่อพ่วงต่างๆก่อนที่จะไปถึง airbrush เรานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูทีละอันทีละอันนะครับ ครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับการต่อพ่วงนะครับก่อนที่จะไป ก่อนที่จากลมในถังจะไปสู่ airbrush มันจะต้องต่ออะไรบ้างนะครับ บางรุ่นที่ร้านเขาจัดจำหน่ายเนี่ยเขาจะแถมพวกนี้มาให้นะครับ ตัวที่นิ้วผมจับอยู่นี้นะครับ เขาเรียกว่าตัวดักไอ้น้ำนะครับตัวดักความชื้นในอากาศนั่นเองนะครับ เวลาเราอยากให้ลมใน airbrush แบบเวลาเราพ่นสีเนี่ย มีลมแรงหรือลมค่อยเนี่ยนะครับเราก็จะคอยหมุนผ่านเจ้าตัวนี้นะครับ เวลาหมุนปรับลมก็ดึงขึ้นนะครับทำงี้นะครับ ดึงขึ้นดึงขึ้นปุ๊บ เสร็จแล้วมันจะมีเขียนไว้ในนี้บอกว่าบวกกับลบเขาจะบอกลูกศรว่าหมุนไปทางไหน ตอนนี้เราหมุนยังไงเราก็จะไม่รู้เพราะว่าลมในถังมันยังไม่มีนะครับให้มันมีลมในถังก่อน พอเราดึงเข้ามาปุ๊บเราหมุนเราก็ดูว่า มันก็จะเขียนบอกอีกเหมือนกันนะครับในนี้ว่า เดี๋ยวนะผมลองอ่าว่ามันเห็นไหม ครับ มันจะมีตัวหนังสือเขียนบอกว่าบาร์เนี่ยเป็นตัวหนังสือสีดำ พี เอส ไอ เป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ ตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามถือกล้องนิ่งๆเห็นไหมครับ อ่าตรงตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับเนี่ยเขียนว่าบาร์ บาร์เป็นตัวหนังสือสีดำตัวเลขจะเป็นสีดำนะครับ พี เอส ไอ สีแดงตัวเลขก็เป็นสีแดง อ่าในที่นี้ผมเอาค่าเป็นบาร์เวลาผมพ่นผมก็จะปรับอยู่ที่สองบาร์ แรงก็จะพอดีพอดีทั้งนี้ก็อยู่ที่ว่า อยู่ที่งานที่เราทำด้วยนะครับว่าจะพ่นภาพในลักษณะไหนก็ปรับแรงลมเอาตามชอบนะครับ โอเคจะประมาณนี้นะ หลังจากที่เราปรับเสร็จปุ๊บ เราดันลงนะครับเมื่อกี้เราดึงขึ้นใช่ไหม ทีนี้เราดันลงนะครับมันจะหมุนต่อไม่ได้นะมันจะล็อกค่าเอาไว้ นะทีนี้ เวลาเราต่อพ่วงต่างๆเนี่ยไอ้ที่เพื่อนๆเห็นขาวๆเนี่ยคือ เทปพันเกลียวนะครับไปซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างเทปพันท่อ พี วี ซี ท่อน้ำเราเนี่ยครับเอาไว้พันเกลียวกันลมรั่วนั่นเองนะครับ อ่า โอเค อันนี้เป็นที่เปิดเปิดปิดลมออกจากถังนะครับนี่ ปิดก็อย่างนี้ ถ้าเลื่อนมาตรงแบบเมื่อกี้ก็คือเปิดลมให้เข้าให้ออกมานะครับ อ่าอย่างเงี้ยเปิด ปึ๊บนะครับ ที่ตรงนี้ก็บอกระดับลมว่าในถังมีเท่าไหร่ส่วนตรงนี้จะบอกว่าต้องการใช้แรงดันลมอยู่ที่เท่าไหร่ก่อนที่จะไปถึง airbrush นะครับ ส่วนที่เราเห็น สายลมที่เป็นไนลอนนี้นะครับอันนี้ก็เอาไว้ไปส่งให้กับ airbrush นะครับนี่ airbrush นะครับก็ไปต่อพ่วงใส่ ประมาณนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นเกลียวธรรมดาหมุนได้ง่ายๆครับถ้าเรารู้สึกว่ามันมีลมรั่วมาก็เอาเทปพันเกลียวพันซะก่อนนะครับเทปพันเกลียวก็ไปซื้อ ร้านวัสดุก่อสร้างอย่างที่ผมบอกนะครับ อ่าทีนี้ สมมติว่าเราใช้ไปนานๆตัวนี้จะทำหน้าที่ดัก ความชื้นในอากาศนะครับดักน้ำนั่นเอง มันจะมีน้ำมาขังอยู่ในหลอดอยู่ในตรงนี้นะครับแก้วตรงนี้ เราสามารถหมุนเขาออกได้นะครับ หรือถ้าเรายังไม่สะดวกหมุนเอาออกมา ตรงนี้มันจะมีจุกให้กด กดปุ๊บมันจะมีลมออกมานะครับ มันจะดันน้ำออกมานะครับนี่กด กดด้านใต้นะครับพอดีมันถ่ายไม่ได้ กดตรงนี้ครับ กดนะครับนี่ กดปุ๊บแล้วน้ำก็จะออกมาหรือถ้าว่าน้ำมันมากไม่อยากกดละ ก็ปิดเครื่องอะไรให้เสร็จก่อนนะครับ อ่าปิดทางลมซะก่อนด้วยปิดปุ๊บนี้ อ่าแล้วก็หมุนตัวนี้นะครับถ้วยตรงนี้หมุนได้นะครับ หมุนแล้วก็เทน้ำออกเช็ดทำความสะอาดแล้วก็หมุนกลับคืนนะครับ เท่านั้นง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อน ครับ ที่เหลือก็จะเกี่ยวกับไปการเป็นการพ่นใช้งานนะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวเล็กๆนี้นะครับที่นิ้วโป้งผมชี้ๆอยู่เนี่ยก็เป็นตัวดัก ความชื้นเหมือนกันตัวดักน้ำเหมือนกันนะครับ ตัวดักน้ำเหมือนกัน ทำหน้าที่เหมือนกันกับเจ้าตัวนี้นะครับเพียงแต่ ย่อส่วนลงมา มันมีเอาไว้สำหรับ airbrush ตัวเล็กๆไอตัวตัวปั๊มลมตัวเล็กๆครับที่เป็นชุดพันกว่าบาท เป็น airbrush kit ตัวเล็กๆประมาณฝ่ามือเนี่ยนะครับ เขาจะไม่มีตัวนี้มันจะใส่ตัวนี้ไม่ได้พูดง่ายๆนะครับ เราก็เลยต้องมาซื้อตัวนี้ใส่แทนนะครับเพราะงั้นเราใส่นี้เสร็จเราจะใส่นี้อีกชั้นหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ พอใส่เข้าไปมันจับถนัดมือด้วยนะฮะ มันจะจับถนัดมือขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเสียบไฟแล้วก็ อ่า มาทำให้ดูว่าขั้นตอนมันจะเป็นประมาณไหนหลังจากเรา ได้ลมในถังแล้วนะครับลองพ่นน้ำให้ดูว่า แบบไหนยังไงนะครับปรับลมมานี่ปรับยังไงด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมลองเสียบ ไฟเข้าไปก่อน ครับตอนนี้ผมเสียบปลั๊กไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากเราเสียบปลั๊กเสร็จ เราก็ดึงจุกแดงๆนี้ขึ้นนะครับ เครื่องนี้ก็จะปั๊มนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วเราก็คอยดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เข็มมันจะเลื่อนขึ้น เลื่อนไปเรื่อยๆจนใกล้ๆจะแปดบาร์นะครับใกล้ๆเลขแปดสีดำนะครับ มันก็จะตัด ถ้าเพื่อนๆใช้กับหอพัก หรือห้องเช่าต่างๆเนี่ย ให้ทำกล่องครอบไว้นะครับแล้วก็เอาชนวนกันเสียงหรือ แผ่นซับเสียงติดเข้าไปในกล่อง แล้วก็ทำการระบายอากาศดีๆ มันก็จะเก็บเสียงตัวนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับมันเลื่อนมา เดี๋ยวเอาใกล้ๆแปดบาร์นะครับ ใกล้ๆเลขแปด มันก็จะตัด จะแปดแล้วครับ เนี่ยครับมันก็จะตัดแบบนี้เห็นไหม จากเพื่อนๆฟังเสียงก็ ลอง ประมาณหรือว่า ดูว่า สถานที่ที่เราจะเอาไปใช้เหมาะที่จะเอารุ่นนี้ไหมหรือถ้าจำเป็นต้องใช้ถังลมใหญ่ๆแบบนี้ ทำกล่องครอบไว้นะครับ ทำกล่องใส่มันนะฮะ เอาแผ่นฉนวน กันเสียงหรือแผ่นซับเสียงเหมือนคล้ายๆรังไข่ที่อยู่ในห้องซ้อมดนตรีต่างๆนะครับ ติดเข้าไปในกล่องนะครับลองดูใน YouTube ก็ได้นะครับ เขียนคำว่า Air Compressor Box นะครับค้นคำนี้ดู แล้วเราก็จะมีคนที่เขาทำเป็นตัวอย่างไว้นะครับเพื่อนๆก็ดูได้ทีนี้มา สู่ขั้นตอนที่เราจะไปใช้กับ Airbrush ละ เห็นไหมครับ จากเมื่อกี้เข็มนั่นมันอยู่เลขศูนย์ มันก็ปาไปเกือบจะ ไปตอนนี้ไปสองบาร์สามบาร์แล้วเพราะว่าเมื่อกี้ผมหมุนเล่นทีนี้เราจะหมุนสมมติผมอยากให้มันกลับมาที่เลขสองบาร์ ดูนะครับวิธีทำนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่จริงๆผมจะเอา ละเอียดที่สุดเท่าที่ผมประสบการณ์ผมทำงานมานะฮะ ดึงขึ้นนะครับดึงตัวนี้ขึ้น อ่าดึงแล้วนะครับ มันจะมีบอกว่าบวกกับลบแต่ผมถ่ายกับมือถือมันไม่โฟกัสได้ใกล้ขนาดนั้น อ่าลบหมุนไปทางนี้ หมุนย้อนกลับทวนเข็มนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะเข็มมันจะลดลง เห็นไหม ลองดูนะครับสังเกตดีๆนะครับ สังเกตเข็มที่ที่กระดิกเนี่ยนะครับมันจะลดลงมา ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ลดลงมาทางด้านซ้ายเห็นไหมครับ อ่าทีนี้ก็ดูว่ามันตรงเลขสองแล้วเพื่อนๆก็กดลง กดลงเห็นไหมครับเนี่ยกดเจ้าตัวสีดำเนี่ยดันลง มันก็จะล็อกไว้นะครับ ทีนี้ พวกนี้ก็ต่อหมุนเกลียวเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เอามาต่อกับ airbrush เรียบร้อย เห็นไหมครับทีนี้ airbrush เนี่ยผมใส่น้ำเปล่าเข้าไปนะครับ ครับ เนี่ยเราก็ ดูว่า ลม กับ airbrush ของเราพอไหมนะครับ อย่างเงี้ยครับ โอเค อันนี้เป็น <laughs> airbrush ผมยังไม่ทันได้ล้างหัวมันนะหัวมันตัน แต่ว่ามันใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองแบบ หมุนเกลียวนี่ออกให้หมด โอเคครับ เดี๋ยวผมลองพ่นให้ดูนะ อันนี้น้ำเปล่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูน้ำที่ออกมานะครับ มันมองไม่เห็น เพื่อนๆจะได้ยินเสียงว่าตืดตืด พอลมลดลงไปสักประมาณหนึ่งบาร์หรือเกือบสองบาร์นะครับ ดูได้จากไหน ดูได้จาก ตรงนี้นะครับเนี่ยลมตรงเนี้ยลดลงสักเกือบเกือบสองบาร์มันจะปั๊มใหม่แล้วไปหยุดอยู่ที่แปดบาร์เหมือนเดิมวนลูปอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ เพราะงั้นเราก็จัดการเรื่องเสียงเขาดีๆนะครับถ้าคุณจะใช้รุ่นนี้นะฮะ นะครับพ่นพ่นได้นะครับ มันอาจจะมองไม่เห็นน้ำเนาะ นะครับอ่า เนี่ยฟังฟังเสียงก็ได้ครับ นะครับประมาณนั้น โอเคที่เหลือก็ไปปรับลมเมาตามความเหมาะสมที่เราจะใช้งานนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับลมแรงที่สองบาร์แล้วก็ไปปรับเอาว่างานเพื่อนๆพ่นความละเอียดแบบไหนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางสำหรับท่านที่จะเริ่มใช้ airbrush ใหม่ๆนะครับเรียนรู้เกี่ยวกับตัวปั๊มลมและการประกอบการดูแลรักษานะครับหลังจากเราใช้แบบนี้ไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดวันนี้คุณใช้เนี่ยมันฝนตกหรือ มีอากาศชื้นๆเนี่ยก็ ถอดปลั๊กไฟอะไรให้เสร็จสรรพก็ไปหมุนคลายตัว ที่ปล่อยน้ำจากถังนะครับที่เป็น ทองเหลืองอย่างที่ผมบอกไปในคลิปนะครับถ้าคุณดูไม่ทันคุณก็ ลองกอกลับไปดูใหม่นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการใช้งาน airbrush ครับสวัสดีครับ